ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนาย Victor วันนี้จะพามาดู ฮีโน่หัวเปอร์เซีย ว่าเกียร์เขาจะเป็นแบบไหน ใส่แบบไหน ไปดูกันครับ ใส่เกียร์
หนึ่ง
นี้หนึ่ง
สอง
สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด
เกียร์ อันนี้มีเกียร์ธรรมดา ไม่มี low ไม่มี high
ไม่มี
เออ
ถ้าดันรู้สึกจะถอยเนี่ย
อ๋อ ถอยไปนู่น เกียร์ถอย เอาพี่ลองไล่ใหม่อีกทีเกียร์
หนึ่ง
นี้หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เกียร์เจ็ดเกียร์ธรรมดา อันนี้เครื่องกี่แรงพี่
อันนี้ อันนี้สามร้อย สามร้อยสามร้อยยี่
แต่เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดา ไม่มี low ไม่มี high
ไม่มี
หัวเปอร์เซีย อันนี้หัวเปอร์เซียหัวนอก
มันเป็นแค่หัวเปลี่ยนหัว
อ๋อแค่เปลี่ยนหัว แต่นี่เป็นหัวเปอร์เซีย มันก็เป็นเครื่องฮีโน่เนี่ย
เครื่องไม่รู้อะไรเนี่ย
อ๋อ เจ็ดเจ็ดเกียร์แปดเกียร์ถอย โอเค ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิป พามาดูหัวเปอร์เซียว่าเกียร์เขาใส่แบบไหน ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปดีๆต่อไป เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้า ใครชอบก็กดติดตามไว้นะครับเผื่อผมจะได้ไป รีวิวที่ไหนอีก ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ